สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Patcha Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 14 กุมภาพันธ์นะคะ การดูดวงนะคะ แบบนี้เป็นแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยผลการทำนายนะคะ อาจจะตรงกับบางท่านนะคะ หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับบางท่านเลยก็ได้นะคะก็ยังไงแล้วขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สิ่งใดๆที่ดูแล้วดีต่อใจก็ขอให้เก็บไว้นะคะ เป็นแรงใจในการใช้ชีวิตนะคะ แต่ว่าสิ่งใดที่ดูแล้วรู้สึกเครียด รู้สึกกังวลนะคะ ขอให้ทิ้งมันไปนะคะ อย่าเก็บไปคิด อย่าเก็บไปเครียดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือ เป็นการดูภาพรวมค่ะ อาจจะไม่ใช่ดวงของคุณนะคะ ดังนั้นเนี่ย ก็ขอให้เก็บไปแต่สิ่งดีๆนะคะ โอเคค่ะ พัชชาได้ทำการอธิษฐานจิตนะคะ เป็นตัวแทนของชาวราศีมังกร เลือกไพ่นะคะ พื้นฐานดวงความรักให้กับคุณนะคะ 10 ใบ คุณได้ไพ่ The Moon นะคะ Justice นะคะ The Lover Knight of Pentacles นะคะ Page of Wands นะคะ The Magician นะคะ 7 ดาบนะคะ 2 ไม้เท้า ราชินีดาบ แล้วก็ The Tower นะคะ โอเคค่ะ ไพ่ตัวตนของคุณนะคะ คุณได้ The Moon คิดว่าบางท่านน่าจะมีเรื่องให้เครียดอยู่ในตอนนี้นะคะ มีปัญหา มีความวิตกกังวลอะไรบางอย่างอยู่ในใจของคุณนะคะ บางคนถึงกับนอนไม่หลับเลยทีเดียวนะคะ คิดว่าปัญหานี้น่าจะเกิดขึ้นมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ เป็นปัญหาที่ ค่อนข้างเรื้อรังนะคะ มันทำให้คุณเครียดมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้นะคะ ก็ยังไงรักษาสุขภาพด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเครียดมากๆมันอาจจะไม่ดีกับคุณในระยะยาวนะคะ ขอให้ปล่อยวางแล้วก็ทำใจให้สบายๆนะคะ อย่าไปเครียดอะไรมากกับสิ่งที่ผ่านไปแล้วเนาะ โอเคค่ะสำหรับไพ่สิ่งแวดล้อมนะคะ ทั่วๆไปนะคะ เหตุการณ์ทั่วไปของคุณได้ Justice นะคะ คิดว่าบางท่านน่าจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างลงไปแล้วนะคะ เหมือนกับว่า น่าจะบางคนถ้ามีปัญหาอยู่เนี่ย คิดว่าน่าจะมีการตัดสินใจที่จะ เลิกนะคะ ตัดสินใจเลิกหรือตัดสินใจหยุดความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไว้ชั่วคราวหรือเปล่านะคะ บางคนอาจจะไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันมาสักพักใหญ่ๆนะคะ นะคะ ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างเครียดนะคะ อะไรลักษณะแบบนั้น แต่ว่าในใจของคุณลึกๆนะคะ คุณยังมีความรักนะคะ ความปรารถนาในตัวเขาอยู่นะคะ The Lovers คือคุณยังรักเขาอยู่นะคะ ถึงแม้ว่า คุณจะ มีเรื่องอะไรขึ้นนะคะ เกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งอะไรบางอย่างนะคะ แต่ลึกๆในใจนะคะ เขายังอยู่ในใจคุณเสมอ แล้วก็ คุณก็หวังว่าจะได้กลับมาคืนดีกับเขาอยู่เสมอนะคะ อดีตที่ผ่านมานะคะ คุณได้ Nine of Pentacles นะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ หรือว่าชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เด็กถือไม้เท้านะคะ คิดว่าคู่ของคุณทั้งคู่นะคะ น่าจะมีความต่างอย่างเห็นได้ชัดนะคะ บางคนนะคะ บางฝ่ายเป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุมีผลนะคะ มีความหนักแน่นนะคะ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะเหมือนกับ ยังมีความเป็นเด็กอยู่นะคะ ยังมีความใจร้อนนะคะ ยังมีการที่จะเหมือนกับค่อนข้างดื้อนะคะ มีการเหมือนกับดื้อใส่กันด้วยนะคะ คุยกันแล้วก็ไม่ลงตัวไม่ลงรอยอะค่ะ น่าจะในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณคบกับคนที่เด็กกว่าด้วยนะคะ ทั้งในเรื่องของวุฒิวัยวุฒิแล้วก็คุณวุฒิด้วยนะคะ เขาน่าจะเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ได้ดังใจนะคะ ก็เลย ความสัมพันธ์มันก็เลยมีปัญหานะคะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะไม่ได้เคลียร์ปัญหากันด้วยนะคะ อาจจะไม่ได้คุยกันว่า คุณเองต้องการอะไรหรือว่าเขาเองสามารถปรับอะไรได้แค่ไหนนะคะ แนวโน้มในอนาคตนะคะ คุณได้ Magician นะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์อย่างรู้นะคะ คุณเป็นคนมีลางสังหรณ์คุณเป็นคนมีเซนส์นะคะ คุณสามารถที่จะเหมือนกับ รู้ถึงใจตัวเอง แล้วก็รู้ว่าคนที่เข้ามาน่ะค่ะเขา รู้สึกยังไงกับคุณ เขาจริงใจกับคุณหรือเปล่านะคะ คุณเป็นคนฉลาดนะคะ แล้วก็ทันคนนะคะ หรืออีกทางหนึ่งนะคะ มองได้ว่าบางท่านนะคะถ้าบางท่านเจอเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องแยกจากกันไม่ได้คุยกันนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณจะได้กลับมาพูดคุยกันนะคะ The Magician ก็เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังจะเปิดทางให้คุณทั้งคู่นะคะ ได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกันในเร็วๆนี้นะคะ สำหรับบางคู่ที่ยังเป็นประเด็นอยู่นะคะ สำหรับไพ่ในส่วนของปัญหานะคะ คุณได้7ดาบ บางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าคู่ของคุณหรือคนรักคุณเนี่ย เขาโกหกคุณหรือเปล่านะคะ มีอะไรบางอย่างที่เขาปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณอยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คิดว่าไม่ทางฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะคะ รู้สึกแบบนี้นะคะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย น่าจะมีอะไรโกหกอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่านะคะ ความรักของคุณนะคะ บางคู่อาจจะเป็นรักระยะทางไกลด้วยนะคะ สองไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ของ long distance relationship นะคะ หรือว่า รักระยะทางไกล บางคนคุยกับชาวต่างชาตินะคะ บางคนคุยกับคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะคะ ก็เป็นไปได้นะคะ ความไกลกันนะคะทำให้คุณอาจจะเกิดความระแวงในคู่ของคุณนะคะ ว่าเขาจะโกหกคุณหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นในส่วนปัญหาในใจของคุณนะคะ คุณอาจจะกังวลระแวงนะคะว่า เขาคิดไม่ซื่อกับคุณอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าส่วนลึกในใจของคุณเองนะคะ คุณคิดว่าเขาก็เป็นคนที่ ตัดสินใจ อย่างแน่วแน่เหมือนกันนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ ในเมื่อคุณเองเนี่ยเป็นฝ่ายที่จะเหมือนกับยุติความสัมพันธ์หรือว่าหยุดการพูดคุยอะค่ะ ในส่วนของเขาเองเขาก็ พร้อมนะคะที่จะหยุดด้วยเช่นกันนะคะ คุณไม่ติดต่อไปเขาก็ไม่ติดต่อมานะคะ คุณมองว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดเหมือนกันนะคะ อะไรลักษณะแบบนั้นนะคะ แล้วก็ ไพ่สรุปใบสุดท้ายคุณได้ The Tower นะคะ ไพ่ใบนี้ออกมามีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แต่คิดว่าดูโดยภาพรวมทั้ง 10 ใบแล้วนะคะ น่าจะออกมาในแนวทางที่ดีซะมากกว่านะคะ เพราะว่า ถ้าท่านใดที่กำลังมีประเด็นปัญหา มีความเครียดความวิตกกังวลอยู่นะคะ ไพ่ The Tower ออกมาก็คือสิ่งที่คุณกำลังวิตกกังวลกำลังเครียดอยู่นะคะ มันจะหายไป โดยฉับพลันทันใดเลยนะคะ หรือว่าถ้า ท่านใดนะคะที่เหมือนกับ ไม่ได้คุยหรือว่าเลิกลากันไปนะคะ กับแฟนนะคะ คุณจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณได้กลับมาคบกันคุยกันนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณเป็นกังวลนะคะ มันจะหายไปนะคะ แล้วก็สิ่งใหม่ๆนะคะ ที่ดีจะเข้ามาแทนในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณจะได้มีความรู้สึกว่าสดชื่นนะคะ เบิกบานเหมือนดอกไม้เนี่ยค่ะ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะเปิดทางให้คุณนะคะ ได้กลับมาคุยกันนะคะ กลับมา ทำให้หัวใจคุณเนี่ยสดชื่นสดใสอีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งไม่ดีต่างๆนะคะกำลังจะผ่านไปค่ะนะคะ ยังไงแล้วอย่าไปเครียดให้มากนะคะ ทุกอย่างมัน เกิดขึ้นนะคะ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ความเครียดนะคะ อาจจะตอนนี้ประสบอยู่นะคะ แต่มันอยู่กับเราไม่ได้ตลอดไปนะคะ ทุกอย่างมันจะเสื่อมสลายนะคะ แล้วก็รอเวลานะคะ ที่จะได้เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็กลับเข้ามา พูดคุยกันนะคะ น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้น เดี๋ยวขอ ขยาย The Moon นะคะ สำหรับบางท่านนะคะ ตัวตนของคุณที่ได้ The Moon นะคะ ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ทำไมคุณถึงเครียดนะคะ ทำไมคุณถึงเศร้า วิตกกังวลนะคะ คุณได้5ไม้เท้านะคะ5ไม้เท้าเป็นไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้ง การขัดแย้งทางความคิดนะคะ คิดว่าคุณทั้งสองคนน่าจะมีปากเสียงกันทะเลาะกันนะคะ แล้วก็ มันก็เลยเป็นจุดชนวนนะคะ ที่ทำให้คุณอาจจะห่างกันไม่ได้คุยกันนะคะ สักพักใหญ่ๆเลย น่าจะมีความขัดแย้งในทางความคิดกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้เคลียร์กันด้วยนะคะ ไม่ได้ปรับความเข้าใจกันด้วย มันก็เลยเรื้อรังเป็นผลทำให้คุณ ยังคงเครียดอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอไพ่ขยาย The Tower ด้วยนะคะ The Tower คุณได้Strength นะคะ The Strength บางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีสิงห์นะคะ หรือว่าคนที่คุณดีลอยู่น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างดื้อพอสมควรเลยนะคะ ดื้อแล้วก็เอาแต่ใจแล้วก็ <laughs> ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเองสูงนิดนึงนะคะ ว้าว คุณได้ สี่ไม้นะคะ สี่ไม้เท้า เป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะคะ ในมุมหนึ่งก็คือหมายถึงการแต่งงาน การมีข่าวดีนะคะ นะคะ คิดว่าไพ่ที่มาขยาย The Tower นะคะ เป็นไพ่ที่ดีทั้ง2ใบเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ย The Tower หมายถึงเหตุการณ์ปุบปับที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ดีอะค่ะ นำมาสู่ความสุขนะคะ ให้กับชีวิตของคุณนะคะ ความสุขความสมหวังนะคะ ที่คุณจะได้เจอในเร็วๆนี้นะคะ โดยรวมนะคะ ถ้าท่านใดที่ขัดแย้งกับคนรักอยู่นะคะ คิดว่า เร็วๆนี้คุณน่าจะได้มีโอกาสพูดคุยกันและปรับความเข้าใจกันนะคะ ไพ่ออกมาเป็นไปในแนวทางที่ดีนะคะ น่าจะมีการติดต่อ จากเขานะคะ ติดต่อกับมาหาคุณหรือคุณติดต่อไปหาเขาแบบปุบปับฉับพลันเลยนะคะ แล้วก็สามารถเคลียร์ใจกันได้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่เอาแต่ใจหรือว่ามั่นใจในตัวเองสูงนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกอย่างจะสามารถเคลียร์ได้นะคะ มีไพ่ของการฉลองนะคะ การยินดี มีไพ่ของความยินดี ความเติมเต็มนะคะ สี่ไม้เท้านะคะ ความรักจะกลับเข้ามาหาคุณนะคะ แน่นอนนะคะ ในเดือนสิงหาคม ท่านที่มีประเด็น ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะคะ คุณจะสามารถเคลียร์ได้นะคะ คุณจะสามารถกลับเข้ามา คุยกันได้นะคะ แต่ว่า ขอแนะนำนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าไพ่7ดาบนะคะ อยู่ในตำแหน่งของปัญหานะคะ มันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของความระแวงนะคะ ระแวง ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ เนื่องจากบางคนเนี่ยอาจจะเป็น long distance relationship นะคะ รักระยะทางไกล ซึ่งด้วยความไกลอะค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดความวิตกกังวล แล้วก็เครียด แล้วก็คิดไปต่างๆ นานาว่าเขาจะโกหกคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังไงแล้วเนี่ยขอให้คุณเบาใจนะคะ สบายใจได้นะคะ เพราะว่าThe Magician นะคะ ออกมาบอกแล้วนะคะ ในตำแหน่งของอนาคตอันใกล้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้คุณทั้งคู่แล้วนะคะ คุณจะได้ มีความสุข มีความสดชื่นนะคะ สิ่งไม่ดีต่างๆกำลังจะหมดไปนะคะ โอเคค่ะ เป็นเดือนที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับราศีมังกร ยังไงแล้วเนี่ยผู้ทำนายขอเอาใจช่วยนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้ไพ่นี้นะคะ มีความแม่นยำนะคะ ตามที่ออกมา คู่ใดที่มีประเด็นขัดแย้งกันอยู่ขอให้ ได้เคลียร์กันได้พูดจาปรับความเข้าใจกัน แล้วก็นำไปสู่ความรักที่สมหวังในเร็ววันนะคะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะรบกวนกดติดตามนะคะ หรือกดไลค์หรือเข้ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับผู้ทำนายด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดชาวมังกรนะคะ เรามาดูความรักความสัมพันธ์นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ของคุณนะคะ ว่าจะเป็นไปในแนวทางใดนะคะ ขอเป็นตัวแทนชาวราศีมังกรคนโสดนะคะ เลือกไพ่เพื่อทำนายพื้นดวงนะคะ และเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเดือนสิงหาคมนะคะ คุณได้ The Justice นะคะ 8 เหรียญนะคะ 2 ดาบนะคะ Eight of Swords นะคะ 1 ดาบ The Hermit นะคะ 2 ไม้เท้าค่ะ 9 ไม้เท้านะคะ The Sun ใบสุดท้าย โอ้ 2 ถ้วยนะคะ ไพ่คู่รัก ว้าว โอเคค่ะ คนโสดบางท่านนะคะ บางท่านอาจจะหมายรวมถึงคนที่มีคนคุยด้วยนะคะ มีคนคุยด้วย แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็ยังเป็นคนโสดอยู่เนาะ โอเค ในส่วนของตัวตนของคุณนะคะ คุณได้ไพ่ Justice อะคะ บางท่านนะคะคิดว่าน่าจะเหมือนกับอยู่ในช่วงของการ balance ตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะ ทำงานหนักมาตลอดนะคะใช้เวลาส่วนใหญ่อุทิศไปกับการทำงานนะคะ8เหรียญ เป็นคนที่ตั้งใจมากนะคะในการทำงานคือมอบกายถวายชีวิตเลยสำหรับการทำงานการหาเงินนะคะ ดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้นะคะมีแนวโน้มที่คุณจะสามารถ balance ชีวิตนะคะ work life balance นะคะ balance ในเรื่องของเวลาที่ให้ในการทำงานและกับเวลาที่คุณจะใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะ นะคะเพราะว่าคุณน่าจะอุทิศเวลา ไปทั้งหมดนะคะแทบจะทั้งหมดเลยให้กับงานนะคะสำหรับคุณคนโสดนะคะ บางท่านนะคะอาจจะมีการพูดคุยอะค่ะ น่าจะเป็นการสร้างความสัมพันธ์แบบออนไลน์นะคะไพ่ดาบนะคะเป็นไพ่ของการสื่อสารทางออนไลน์นะคะบางท่านมีความรักใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ1ดาบ น่าจะมีคนคุยนะคะแต่ว่าอาจจะหลากหลายคนนะคะแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะคบใครแบบปรับสถานะเป็นแฟนนะคะ น่าจะยังคุยกันไปเรื่อยๆอยู่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะเลือกใครนะคะ มีไพ่2ไม้เท้าออกมา confirm ว่าเป็นรักระยะทางไกลนะคะบางท่านคุยกับชาวต่างชาติต่างภาษา หรืออาจจะเป็นคนไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอกอยู่ในต่างประเทศนะคะ เป็นไพ่ของการรอคอยนะคะรอคอยที่จะได้พบเจอกันนะคะบางท่านอาจจะด้วยเหตุการณ์ในตอนนี้นะคะยังไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้นะคะก็ได้แต่รอคอยแล้วก็พูดคุยกันผ่านสื่อโซเชียลเนี่ยนะคะ แต่บางท่านนะคะก็ยังคงความโสดอยู่เนาะบางคนเนี่ยยังรู้สึก happy enjoy อยู่กับชีวิตโสดอยู่นะคะ รู้สึกว่า มีความคล่องตัวนะคะอยากจะทำอะไรก็ได้ทำอยากจะไปไหนก็ได้ไปนะคะ ไพ่ Hermit นะคะไพ่ฤาษีหรือว่าไพ่ของคนโสดนะคะบางคนยังไม่พร้อมที่จะมีใครเป็นตัวเป็นตนนะคะอาจจะมีคนคุยแต่ว่ายังไม่มี คนที่ถูกใจมากพอนะคะที่คุณจะเลือกมาเป็นคู่รักนะคะ น่าจะลักษณะอย่างนั้นนะคะแต่คุณก็เป็นคนที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเป็นคนมีปัญญานะคะ มีแนวทางในการใช้ชีวิตของคุณเองอะค่ะก็ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาเพศตรงข้ามอะไรแบบนั้นนะคะหรือว่าบางคนอาจจะ คนโสดบางคนอาจจะผ่านเรื่องราวในชีวิตต่างๆมาปัญหาต่างๆนะคะก้าวไม้เท้าอาจจะเจอกับความผิดหวังมาจนนับครั้งไม่ถ้วนจนรู้สึกชินชาหรือว่ารู้สึกว่า อะไรก็ตามนะเข้ามาคุณพร้อมที่จะรับมือกับมันแล้วล่ะตอนนี้นะคะปัญหาอะไรต่างๆก็ตามนะคะหรือว่าความรักประเด็นปัญหาดราม่าต่างๆคุณรับมือได้ทุกอย่างนะคะคุณ เป็นคนที่แกร่งแล้วก็สามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิต สันโดษของคุณอย่างมีความสุขด้วยนะคะ บางคนชอบอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ชอบเข้าสังคมนะคะ แต่ว่านะคะในอนาคตอันใกล้นะคะ ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ คนโสดนะคะ คนที่เบื่อการอยู่คนเดียวแล้วนะคะ คุณมีโอกาสได้พบเจอคนที่คุณถูกใจ นะคะ ยังไงขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ The Sun นะคะสิ่งใดที่คุณคิดหวังนะคะ ถ้าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าคุณต้องการพบเจอใครสักคนที่คุณถูกใจนะคะ ในเดือนสิงหาคมคุณได้เจอแน่นอนนะคะ อาจจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆนะคะ อาจจะได้เจอกันผ่านทางสื่อออนไลน์ แต่ว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามานะคะ รับรองว่าเขาจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุขนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มที่คุณจะสามารถคบกันต่อไปได้ยาวๆด้วยนะคะ ทั้งสองใบนะคะ เป็นไพ่คู่ผู้หญิงผู้ชายนะคะ คู่กัน หมายถึงคุณ น่าจะแฮปปี้เลยแหละนะคะ มีความสุขเลย จากที่เคยอยู่คนเดียวโดดๆมานานนะคะ เดือนสิงหาคมนี้น่าจะมีอะไรดีๆขึ้นนะคะ น่าจะมีอะไรดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตให้คุณมีความสุขอะค่ะ นะคะ เข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณนะคะ ที่บางคนอาจจะอยู่คนเดียวมานานนะคะThe Sun เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ โดยเฉพาะตอนนี้นะคะ เรากำลังทำนายเรื่องความรักกันอยู่นะคะไพ่ The Sun ขึ้นเนี่ยสิ่งที่คุณตามหาสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ จะเป็นจริงนะคะ จะมีคนดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ ดีใจด้วยนะคะ <laughs> หวังว่าไพ่นะคะจะสามารถ ทำนายนะคะให้กับทุกท่านได้สมหวังจริงๆ อย่างที่ไพ่ออกมานะคะ แต่ว่าถ้าไม่ตรงกับท่านใดนะคะ ผู้อ่านก็ต้องขอทำความเข้าใจด้วยนะคะว่าการทำนายเป็นแบบภาพรวมนะคะ เราไม่ดราม่าเนาะก็คือผู้อ่านก็คืออ่านตามไพ่ที่ออกมานะคะ สิ่งไหนที่บอกว่าดีนะคะ ก็จะ confirm ให้ว่ามันน่าจะดีนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ดีก็คือบอกว่าดีนะคะ ในส่วนที่ไม่ดีก็อย่าเก็บไปคิดไปเครียดค่ะ สิ่งไม่ดีต่างๆนะคะ เข้ามาแล้วมันก็จะผ่านไปนะคะ ยังไงขอให้คุณมีสติในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วนะคะ ยังไงผู้อ่านไม่ห่วงไม่กังวลเลยนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็งมีปัญญานะคะ คุณสามารถอยู่ได้คนเดียว แล้วก็สามารถเข้าใจชีวิตนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าจะโสดไปอีกยาวๆ ก็ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะคะ คุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขด้วยตัวเองทำงานนะคะทำเงินได้เยอะด้วยนะคะ ไม่ได้มีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินใดๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ยินดีด้วยนะคะหวังว่า ทุกคนจะชอบนะคะ แล้วก็ยังไงนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำนายด้วยนะคะ โดยการกดติดตามหรือกดไลค์หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ